ซอยมาแล้วครับ ตอนนี้เราเดินล่าอุ้ยเพลินด้วยครับ ขาหมูสีลมครับ มีหลายอย่างครับ เจริญแสงสีลม สั่งไงไม่รู้นั่งนอกเนี่ย โอ้นอกว่างมา นี่ครับ โอ้ เหมือนเดิม สวัสดีครับเจ้ แม่ขายดีเหมือนเดิมไม่นึกว่าไม่เปิดวันเสาร์อาทิตย์ เปิดทุกวันเลยเหรอเดี๋ยวนี้
ทุกวันค่ะ เปิดอยู่แล้วค่ะ
เปิดอยู่แล้วทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์8 โมง ไม่กล้าเดินมาเมื่อก่อนมา7 โมงก็ได้กิน ไอ้อย่างนี้ก็สั่งยังไงนะ ธรรมดาไอ้อย่างเงี้ยเรียกไม่ถูก
อันนี้ธรรมดาค่ะ เนื้อหนังเครื่องใน
อ๋อ
ข้าวข้อกี่คากิจะเป็นจานสีชมพูจานละอัน
อ๋อ อันนี้ธรรมดาใช่ไหม
ค่ะ
ราคากี่เท่าไหร่อะเจ๊
กี่อันละ60ค่ะ
อ๋อ
ให้พี่เขา
ขอชมหน่อยพอละไป
ก็จานละ6
จ้า นี่ครับมาสายก็ไม่ต้องกินแล้วล่ะ คนทำสวยตลอดเจ๊ นี่สวยอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอหน้า นี่ครับคนทำนี่หน้ารอเช้งอยู่เลย ผมไม่ได้กินนานละนี่แหละ เนื้อหนังจานละ50คากิ60แล้วเขาจะเสิร์ฟแยกมานะครับ ข้าว ต่างหาก แต่เช้า จำได้ว่าเคยมีคนมาซื้อ10ขาแกบอกไม่ขาย หรือสั่งไป10ขาแล้วคงอื่นจะกินอะไรอ่ะ เนี่ยคากิอันเนี้ย60 บาท ถ้าไม่กินก็แชร์ได้ เพราะเดี๋ยวสั่ง
สั่งเครื่องในไปแล้วใช่ปะ
เครื่องในมาอีกหนึ่ง เป็นไงครับเคยกินไหมขาหมูเคยดูหน้าตามัน หน้าตามันจะแมวแมวนะ เลือกเอาเลยอยากกินใช่มีเอ็นไง เอ้า
มันเด้ง
ไม่เคยกินเหรองั้นฉันจะพามาเหรอร้านแบบนี้ มันอยู่ใน
มันเด้ง
โอ้โห มันรูดในปากได้เลยครับเอาอีกเรื่องกินเอาชอบน้ำส้มไหมน้ำส้มราดข้างบนนี้
เนี่ย
เอาส้มตัก เอาหน้าตักไปหน่อยข้างหน้าราดเลย ราดเลยราดบนช้อน
เขาไม่กินกระเทียมเขาไม่กินกระเทียม
โอ้โหไม่กินกระเทียมด้วย มันทีเด็ดของมันเลยเธอต้อง ถ้าสมัยก่อนกินอ่ะฮะเป็นไงทีเด็ดไหม แล้วเธอไม่กินกระเทียมเธออาจจะต้องกินกระเทียมร้านเนี้ยฉันบอกให้ เวลากินตอนนั้นที่กินเนี่ยเลยตักช้อนมาหนึ่งตักมาช้อนนึง แล้วก็ราดบนนี้เลยนี่ราดนี่เลย
พอไหม
ราดเลย พืช อย่างเงี้ยสมมติจะกินอย่างเงี้ยแล้วก็เอานั้นมา
เอากินไปอร่อย
อ๋อ ทำไมอร่อยจนจะมาเหรอ กลัวไม่เปิดอย่างเดียว
ไม่เอา
ใช่ <laughs> ไม่อร่อย อุ้ยเดี๋ยวก็หมดแล้วเนี่ยไม่เกิน10 โมงหรอกเนี่ยผมจำได้ อร่อยครับ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นแบบใส่ถุงอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งเขา เดี๋ยวนี้ใส่ถุงเท่าไหร่แล้วเนี่ย ขาหมูเล็ก 140 ขาหมูใหญ่ 280ตามนั้นเลย
ถุงนี้60
เอาถุงนี้60เจ๊บอก60ข้างนอกก็เต็มแล้วนะคนนี้ เต็มเร็วมาก นี่นี่นี่
แล้วของหน้านี้นะคะแม่น้องหนึ่ง
อื้อหือ
อันนี้ขาเล็ก3นะคะ สี่สะโพก2
วันนี้ไม่เอาใช่ไหม
เป็นไส้50
นี่ครับเขาจะทำเป็นแพ็คไว้อย่างนี้เลยแล้วก็มารับตอนเช้า
แล้ว
สั่งเยอะก็ไม่ขายนะ เพราะว่าเขาบอกว่าคนอื่นไม่ได้กิน โอ้นี่มาเป็นหม้ออย่างนี้เลย นี่ขาใหญ่หรือขาเล็กเนี่ย นี่ขาใหญ่ขาเล็กเนี่ย
อะไรครับผม
ขาเล็กครับร้อยเท่าไหร่นะ140ไปแล้วผมไปกินดีกว่าเดี๋ยวไม่ทัน ไปแล้วครับ แต่ละคน
ไม่มีพิเศษครับ
อันนี้มาไม่มีพิเศษ อันนี้เป็นเครื่องในครับ เครื่องในส่วนนั้นคากิ รู้อยู่แล้ว ไอ้คนกินนี่คากิเยอะหรือยัง เป็นไงรสชาติร้านนี้ พอกินได้ไหม ถ้าบอกขาหมูสีลมก็ร้านนี้แหละ แต่ผมจะเอาพวกน้ำส้มเนี่ยราดเข้าไปอย่างนี้ก่อนเลยนะครับ น้ำส้มราดไปอย่างนี้เลย สั่งไม่เป็นละไม่ได้มานาน อ๋อ นี่เขาสั่งเป็นอย่างนี้เลยเป็นขา เอาอะไรสั่งละ สั่งไว้ยัง
ยังค่ะ
ธรรมดาอ่ะ
เอาเนื้อหนังแล้วก็คากิ